สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาปลูกอ้อยเนื้อที่แปลงแรกของวันนี้สองไร่นะคะทุกคนค่ะ
บัดอ่างมันบ่เคยเห็นบักนาว
ตอนนี้กำลังขนพันธุ์อ้อยขึ้นรถค่ะทุกคน
เก็บไปให้ใกล้ประมาณ
โอ้ไอ้ก็ได้
เนื้อที่สองไร่ทีมงานเรามาเหมือนเดิมค่ะ ทีมงานชุดเดิม
โอ้ยตากำลัง
พันธุ์อ้อยยาวมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
พ่อลืมตัดไปน่ะ เนี่ยอันนึง
พันธุ์อ้อย
เกาะเด้อบ่เกาะมูลดึงชุ่มจริงจริงๆเนี่ย
ตอนนี้ก็เดี๋ยวขนพันธุ์อ้อยขึ้นให้เต็มกระแตะแล้วเราถึงจะทำการปลูกนะคะ ทุกคน พันธุ์อ้อยก็ยาวมากเลยทุกคนค่ะ
มาเด้อ
มาเลย
อ่า เอ้ย เอามาเสียส่งอยากเอ็นจากนั้นไปเสีย สิได้เท่าใดกับมันล่ะ อ่ะ เลย
พันธุ์อ้อยยาวกับระยะทางสองไร่ นู่นเลยนะคะทุกคน
ความถามว่าไป หยังไปเฮ็ดกับไผ
บอกครับผมบอกไปแต่มาเมื่อนี้ที่ บอกว่าเห็นน้ำพอ
ปิดจ็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะเนื้อที่สองไร่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พนักงานกกอ้อย ตรงหัวงานก็กำลังเดินกลับมานะคะทุกคน ปิดจ็อบแปลงแรกจ้า ย้ายแปลงปลูกอ้อยกันต่อค่ะทุกคนค่ะ ขึ้น กระแตะปลูกอ้อยไปนะคะกำลังเดินทางไปจ้า
เกียร์โทรมาเดี๋ยวรถจอดเขาสิโทรเพื่อน ไปจะง่าย
สู้ บาดทาง กว่าจะหอดหัวสั่นหัวก็โอ้
จับดีๆเด้อมันเที่ยงเด้
<laughs>
มันย่างบ่ทันเหลือสี่อันพอดีพะนะ
ไม่ไม่ไม่แถมนะนะว่างั้นว่า มันไม่มีว่างั้น
เดี๋ยวว่าโทรมา เดี๋ยวว่าโทรมาสงสัยแล้วเหรอมั้งเดี๋ยวขอโทษไปจอดห่มด้วย ไปจอดห่มฮ้อนแดด
สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงแปลงที่สองของวันนี้ที่หนูนาจะมาปลูกอ้อยแล้วนะคะ เนื้อที่ประมาณสี่ไร่กว่าๆนะคะทุกคนค่ะ ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูซิว่าวันนี้เราจะเสร็จประมาณกี่โมง จะพาไปดู
แล่นอยู่ในไฮ่พุ่นแหมหมายถึงว่ามาจอหัวนี่ก็ยังดีแหมเพราะว่ารถเข้าไปรถมันหยังเขาสิเหยียบตออ้อย
นี่คือปุ๋ยของเจ้าภาพที่จะเอามารองพื้นนะคะทุกคน
ถ้ามันล้มเขาสิตออ้อยเสียอีกเด้ ในป่าอ้อยมันบ่ล้มหรอกแต่หม้องนี้บ่ต้องเข้าไปทางในแม่แค่
ดินเป็นดินทรายนะคะทุกคนค่ะ เขาเรียกดินทราย
มาจอหัวนี่แหม
ดินทรายปนดินดำดินทรายขี้เป็ดนะคะทุกคนค่ะ
กวางอยู่แต่เวลาสมมุติว่าเนี่ยแหมมันสิแล่นเข้าไปในหันแม่นบ่
นี่เลยค่ะ และตรงนี้ก็คือพันอ้อย
กวางนึงมันสิบ่ได้เต็มกระแตน่ะแหมมันก็สิได้ยับรถอีกจังซี่น่ะ
นะคะทุกคน
มันก็สินานได้นานแล้วคันถ้า ตัวเอาใส่อีแต๊กมาเพราะว่าเดี๋ยวหมูน้องมันขึ้นแล้วแล้วบ่
เดี๋ยวเราก็จะขนพันอ้อยขึ้นรถปลูกกันนะคะ ทุกคนค่ะ
ให้มันขึ้นสลีซอยแล้วก็มาจอไว้จังซี่
พันอ้อยกองไว้นานกลัว
เขาก็ถอยลง
กลัวมีสิ่งแปลกปลอม กลัวมีสัตว์เลี้ยงมาปะปนนะคะ ต้องทำการกวาดไฟออกก่อนนะคะทุกคนค่ะ
ก็สิบ่ทัน
สวัสดีค่ะทุกคนถึงหน้างานที่สองแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะกำลังเตรียมการนะคะ จะเอาพันอ้อยขึ้นรถแล้วนะคะ ทุกคน นี่คือเจ้าของไร่ค่ะ อัป อัปเดตสถานการณ์ในการปลูกอ้อยแปลงที่สองนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกไปได้สองไร่นิดๆแล้วนะคะ ทุกคน นี่เลยจ้า พามาชมผลงาน ตอนนี้หนูนาปลูกอ้อยได้สองไร่กว่าแล้ว แต่เป็นเวลา บ่ายสามจะสี่โมงแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จสักประมาณกี่โมง เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ